ร่วมสร้างความเข้าใจ ว่า ความเสี่ยง ประชาชน สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพียงแต่อาจจะมีการก่อสร้างถนนลงไปทางจึงจะอนุญาต
สวัสดีกันยามเช้านะครับ สวัสดีวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้พี่ตูบอยู่ที่อำเภอหัวหินนะครับ ตลาด ฉัตรไชยนะครับ ยามเช้าเช้าเช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ วันแห่งความรักนะครับ ขอให้มีความรักที่สดใสนะครับสำหรับคนมีความรักนะครับ ยามเช้าเช้านะครับ ที่หัวหินนะครับ วันนี้ บรรยากาศ ดอกกุหลาบสีแดงนะครับ การจับจ่ายซื้อขายสินค้า ชีวิตประจำวันนะครับ ของผู้คนนะครับ
ท่านผู้ฟังคะจังหวัดพังงาเป็นอีกหนึ่งในห้าจังหวัดของประเทศที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวท่านผู้ฟังคะจังหวัดพังงาเป็นอีกหนึ่งในห้าจังหวัดของประเทศที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยว
สวัสดีกันยามเช้านะครับ สวัสดีวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้พี่ตูบอยู่ที่อำเภอหัวหินนะครับ ตลาด ฉัตรไชยนะครับ ยามเช้าเช้าเช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ วันแห่งความรักนะครับ ขอให้มีความรักที่สดใสนะครับสำหรับคนมีความรักนะครับ ยามเช้าเช้านะครับ ที่หัวหินนะครับ วันนี้ บรรยากาศ ดอกกุหลาบสีแดงนะครับ การจับจ่ายซื้อขายสินค้า ชีวิตประจำวันนะครับ ของผู้คนนะครับ